ไปนะครับสำหรับ แอดมินเรานะครับสำหรับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
เอฟซีเรานะครับเราจะนะครับ คุณยายสมร คุณยายสมรชาแนลนะครับโอ้นะครับเป็นไงครับคุณยายนะครับเสือพาไปยายสมรออกสองร้อย ออกค่าอะไรครับ อ๋อ นะครับให้เสือออกให้ก่อนสองร้อยโอเคนะครับเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีนะ นะครับอนุโมทนาสาธุครับ นะครับคิดถึงเสมอนะยายนะนะครับถึงอยู่ห่างไกลนะครับแต่ใจอยู่ใกล้กันเสมอเลยคุณยาย
จ้าถ่ายคลิปอยู่เด้อพี่อนุวัฒน์คิดถึงทุกคนค่ะ
นะครับ
โมทนาบุญด้วย
เออได้ยังไม่ได้นั่งรถใหม่เลยเดี๋ยวจะขับรถใหม่มาให้นั่งหน่อยนะคนอื่นเขาขึ้นกันหมดแต่ไม่ชวนเราขึ้นเลยนะ
จ้าเดี๋ยวไปค่ะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวยายไปค่ะ
เออ นะครับคุณอำไพความสิบสามประกาศไปแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุครับกับใครมาอีกแล้วเมื่อสักครู่นะครับ
ทำไมของค่อยหมดอีกแล้วปุ๊บแบตหมดก็
ไม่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 ได้บอก
เน็ตเราไม่ถึงมั้ง
มันหมุนมันเน็ตเน็ตมันไม่ดีหนูก็ยังเป็นมันสะดุดค้าง
อืม
ยายกำลังถ่ายคลิปอยู่เด้อคุณพี่อนุวัฒน์
อันนี้ใครไลน์นี่ใครเน็ตส่วน
เอาโมทนาบุญด้วยสองร้อย
ส่วนส่วน
นะครับท่านที่จะโอนเข้าบัญชีวัดนะครับผมนะฮะ
โมทนาด้วยสองร้อย
เตรียมจดนะครับนะมีหลายท่านถามมาในไลฟ์สดขอเลขบัญชีวัดนะฮะ
อ้าว
ธนาคารออมสินนะครับผมนะเลขจะทั้งหมดสิบสองตัวนะครับผม
อ่าฮะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง สอง
ดูกุญแจมันอยู่ตรงตรงชั้นแล้วนั่นน่ะ
ที่นางสาวสุคนทิพย์
มีกุญแจนั้นน่ะมันใช่หรือเปล่า
นางสาวสุคนทิพย์
อ๋อไม่ใช่กุญแจที่มาใหม่
กุญแจร้านกาแฟน่ะ มันใช่พวงนั้นไหม
คุณยายพร้อมพันแก้วห่วง
ขอเชิญเอฟซีร่วมทำบุญกฐินวัดป่าห้วย
โอนเข้าบัญชีวัดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
คุณยายพร้อมพันธ์แก้วห่วงนะครับโอนเข้าบัญชีวัดแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับ
รู้ด้วยนะคะคุณยาย
โอ้ คุณดวงใจเกิดมงคลนะครับก็ชื่อทิตาลีเกิดมงคลทิติโอ้นะครับอนุโมทนาสาธุ
ถ้ายายรู้ล่วงหน้ายายไปตั้งแต่มื้อกลางวันแล้วยายไม่รู้ล่วงหน้า
นะครับประกาศไปแล้วนะครับได้ไปแล้ว ก็มองแต่ดวงใจเกิดมงคล ขอบคุณมากนะครับน้องดวงใจเกิดมงคลนะครับจากจังหวัดนครพนม
ยายไม่รู้ถ้ายายรู้ยายไปตั้งแต่เช้าแล้ว
นะนะครับอยู่นครพนมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแน่ นะครับดวงใจเกิดมงคล น้องดวงใจเกิดมงคลนะครับ เอ้านะครับโอนเข้าวัดไปแล้วพี่แม็กบอกโอ้ นะ
ใครโอนเข้าวัดไปแล้วดีใจด้วยนะคะ
เห็นพวกเรานั่งกันอยู่นะครับร่วมติดต้นการมาอีกหนึ่งร้อยบาท เอ่อคุณวันนีสิงแก้วนะครับร่วมติดต้นกันนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะอนุโมทนาสาธุนะครับนี่นะครับติดให้แล้วนะครับ วันนีสิงแก้วนะครับ
สาธุ
นะครับ อ่า ก็อย่างที่บอกแล้วครับเราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับ
สาธุ
คุณอำไพนะครับคุณอำไพ กวาวสิบสามนะครับร่วม ติดต้นกันมานะครับผ่านช่องอนุวัตศูนย์หนึ่งมานะครับหนึ่งร้อยบาท นะครับ
อนุโมทนา
คุณดวงใจ คุณดวงใจทักไลน์ด้วยนะคุณดวงใจนะครับ
อืม
ใคร นะครับแล้วเราก็จะทำบุญเพิ่มไปนะครับสำหรับ
อืม
แอดมินเรานะครับสำหรับ
ดีใจด้วย
เอฟ ซี เรา นะครับ
<laughs> ยาย
คุณยายสมร คุณยายสมรชาแนลนะครับโอ้นะครับเป็นไงครับคุณยายนะครับเสือพาไปยายสมรออกสองร้อย
สบายดีค่ะคุณยาย
ออกค่าอะไรครับ อ๋อ นะครับให้เสือออกให้ก่อนสองร้อยโอเคนะครับเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีนะ นะครับอนุโมทนาสาธุครับ
คิดถึงเด้อ คิดถึงทุกคนค่ะ
คิดถึงเสมอนะยายนะนะครับถึงอยู่ห่างไกลนะครับแต่ใจอยู่ใกล้กันเสมอเลยคุณยาย นะครับใหม่ไหมนั่งหน่อยนะคนอื่นเขาขึ้นกันหมดแต่ไม่ชวนเราขึ้นเลยนะ
จ้า
เออ
<laughs> ก็ไม่ขึ้นเองเนาะ
นะครับคุณอำไพความสิบสามประกาศไปแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุครับกับใครมาอีกแหละเมื่อสักครู่นะครับ
ไม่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 ได้
ปูนกันนะครับเราใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ นะครับชั่วโมงละกี่นาที
ชั่วโมงครึ่ง
สอง
ไม่รู้
แล้วค่ะ
สองจะสองชั่วโมง
จะส่งแล้ว
จะสองชั่วโมงแล้วนะครับเพราะว่า เอ่อ
จะหวานแล้ว ตอนนี้หวานแล้ว
ตาหวาน
ค่ะ
ตาหวานยังรอแม่ดาอยู่
ไม่ได้
แม่ดาไม่ได้คงจะไม่
ไม่ได้หลับแล้ว
แม่ดายังไม่ได้
เลิกนะครับใครจะช่วยแม่ดาบ้าง
หลับแล้วค่ะ
นะ
อ้าวหัวเราะ
แม่ดา
เอฟซี
รอแม่ดาอยู่นะเอฟซีครับแม่ดาบอกบัญชีเขาหรือเปล่า
ยังไม่ได้สักคนเลย
บอกแอดมินแอดมินทานตะวันพิมพ์ให้เรียบร้อย
แม่ดาเบอร์โทรให้เขาหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เออให้เหมือนกันคนดูเยอะกว่าคนอื่น
ไปโทรมาทีไรไม่เคยรับเลย
เออ
เออ
ไม่ได้ยินเสียงถึงบอกว่าจะไปซื้อใหม่แล้ว
ขอบคุณมากครับนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเราจะขายทอดตลาด
ทำบุญกฐิน สามัคคีนะคะ
มันไม่ได้ซื้อมาหรอกไปลืมกด
นะครับโทรศัพท์มันดีนะโทรศัพท์อ่ะ
กฐินสามัคคีนะคะ
ไปตรงทางการตั้งค่าสิ
ไม่โทรศัพท์ตั้งแต่อยู่กกอกตั้งแต่มาทำ ยูทูบ
โอ้โหหน้าจอแตกๆใช่ไหม
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่เถอะ
ก็นั่นแหละก็เก็บเงินอยู่
นะครับ
ไหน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 
นี่แหละ
เอาช่วยดูแม่ดาหน่อยนะครับช่วยดูแม่ดาหน่อย
นี่ไงเนี่ยดูสิ
โอ้ยน่าสงสารชีวิตนะครับ
กี่เครื่องแล้วกี่เครื่องแล้วสามเครื่องแล้วเนี่ย
สามเครื่อง
หนึ่งก็ตกน้ำไปแล้วไง
โอ้ยก็สามเครื่องแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เออ
ตกน้ำไปแล้ว
ดูสิเราเราของเรานี่ตกนะจอแตกเลยเนี่ย
คุณกุหลาบไร้หนามใครเนาะในกุหลาบไร้หนามคุณคิมมี่ใช่ไหม
มันไม่แจ้งเตือนมันไม่ได้ยินมันไม่อะไร
เฮ้ย
ใช่ไหม ใครไม่รู้เลยใช่ไหมครับกุหลาบไร้หนามโอนเข้าบัญชีวัดแล้วค่ะ
ไหนมาดิมาดิซื้อดิ
สองพันใครเนาะคุณกุหลาบไร้หนามผมกลัวผมจำผิดนะครับก็เดาๆกัน
นี่ไปปิดเสียงไหมล่ะนี่
อ้า
เนี่ยไป
ว
เออเอาช่วยแกหน่อยช่วยแกหน่อยนะ
ปิดเสียงไว้นี่ นี่
ไม่ใช่คนโทรมาเต็มแล้วเหรอ
เห็นไหมเนี่ยนี่ ต้องค่อยๆกิน ค่อยๆกินเนาะ
โมทนาบุญด้วยนะคะ
ไปขึ้นรับพร้อมกัน
สวัสดีจ้าอยู่กับสมรชาแนลค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ทำบุญกฐิน
ก็มีเราก็มีเขามี
กับป้าลุงนะคะ
อนุโมทนาสาธุนะครับสำหรับท่านที่นะครับโอนเข้าบัญชีวัดนะครับท่านที่ติดต้นกัน นะครับก็ผ่าน YouTube ได้ทุกช่องนะครับตอนนี้ผ่านมาแล้วนะครับทุกช่องทุกช่องยกเว้น หนึ่งช่อง พยายามลุ้นอยู่เลยเนี่ยเพราะว่า
สวัสดีนะคะ
นะครับพยายามลุ้น
แม่ดาใช่ไหม
คุณคุณพิมพาโอนเข้าบัญชีวัดแล้วค่ะหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวจะมาก้อนใหญ่บ่ โอ้โห
คุณพิมพา
อย่าผ่านแม่ดาเป็นหมื่นเลยไม่ไหวนะ
พิมพานะคะคุณพิมพาค่ะพี่
ต้องโอนเข้าบัญชีวะ
ไหน ถึง
นี่อะไรนะบ้าง
ของคุณดีเจยูเอเหรอ
ได้รับเงินบริจาคมากมาย
มากมาก ขอให้มีเงินเข้าบัญชีวัดมากๆครับ
หวังว่าคุณจะได้รับเงินบริจาคขอบคุณมากครับนะครับคุณดวงใจนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ไม่ชื่อดวงใจหรอ
คำอวยพร นะครับขอให้ได้รับเงินบริจาค เข้าวัดมากๆนะครับขอบคุณมากครับ น้องปอคี
พี่คะ คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูอ่านชื่อเขา เดี๋ยวเดี๋ยว คุณกัน คุณกันยะ คุณกันนางกัน คุณ คุณละนะ นางกันคุณละนะ อ่าร่วมติดต้องการผ่านช่องแอนแฟมิลี่สองร้อยบาท
นางกันกุลนัทเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับคุณกันกุลนัทนะครับร่วมติดต้นกัน
ออก
เท่าไหร่นะ
สองร้อยบาทผ่านแอนแฟมิลี่
หนึ่งร้อยบาท
สองร้อย
สองร้อยบาทนะครับดูอยู่ค่ะขอบคุณมาก
พี่พี่ เดี๋ยวก่อนและได้
นาสา
สาธุ
ธุครับ นะครับ พี่แม็กนะครับจากจังหวัดตาก
สาธุ
เอ ที ที พี โอ เข้าบัญชีวัดแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับพี่แม็ก
สาธุ
นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยประกาศเรียบร้อยจ้า
แม่ดาหลับแล้วบ่แม่ดานี่ไปที่เลยเนาะ
นะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้เริ่มน้อยใจแล้วนะครับ
สิบเอ็ดแล้วตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้จ้า
ช่วยแม่ดาด้วยนะครับขอบคุณครับพี่แมทนะ
คุณพี่เกียวสาธุสาธุนะคะ
นะครับพี่แมทจากจังหวัดตากนะครับ
โมทนาบุญด้วยจ้า
ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ยายก็ออกไปแล้วนะคะสองร้อย
แต่ ถึงจะมีน้อยนะครับแต่เราก็เต็มใจนะครับทำทุกอย่างให้เต็มที่ นะครับทำทุกอย่างนะครับให้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญการช่วยเหลืองานต่างๆนะครับเท่าที่เราทำได้ นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ ส่วนโรงทานนะครับวันนี้นะครับได้รับการสนับสนุนมาแล้วนะครับโรงทานในวันพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศค่ะประกาศให้นะคะ
นะครับคุณกาญจนาเนิ่นน้อยนะครับนะ